โอ้ย มาดูขนผมนะครับ วันนี้ครับผมชื่อคูก้าครับ ผมมีหน้าลายจุดนะครับ ดูหน้าลายจุดผมนะครับ ผมหล่อไหมครับ อ้าวไม่ใช่ครับ ผมเป็นผู้หญิงครับ โอ้ย ดูทีครับ ดูโอ้ยช็อกโก้ก็มาครับช็อกโก้ วันนี้เรามาถ่าย คูก้ากันก่อนนะครับ โอ้โหหางเป็นพวงเลยนะครับคูก้า ผม ชื่อคูก้าครับเป็นเพศเมียครับ ไหนใกล้ๆดิใกล้ๆดิ หันหน้าขึ้นแล้วหันหน้า โอ้ยผมฉีดยาแล้วนะครับ อืมโอ้หน้าผมเป็นลายจุดครับโอ้หน้าผมนะครับน่าสงสารไหมครับ โอ้น้องหางผมสวยมากเลยครับ โอ้โห เมื่อเช้าผมอาบน้ำนะครับข้าหมัดเรียบร้อยครับใครจะมาอุ้มผมมาได้เลยครับ ตัวก็หอมแล้วนะครับ ดูหางผมดีครับโอ้โหหางสวยมากครับ มึงอย่าวนอยู่เว้ย โอ้โห วิ่งครับวิ่งโชว์ครับวิ่งโชว์ คูก้าคูก้ามานี่เร็ว คูก้า มามามาเร็วเร็วเร็ว คูก้าคูก้า อ้าว ผมไปหาที่นอนก่อนนะครับทุกคน